Focus Talk นะครับวันนี้พูดคุยเรื่องของธุรกิจที่น่าสนใจนะครับผมเดินทางทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยไปที่ไหนเจอป้าย SALE มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันเซลล์ตลอดเวลา และแน่นอนนะครับลูกค้าแล้วก็ผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะแพ้กับป้ายเซลล์แต่ก็มีคำถามอยู่ในใจนะครับว่าธุรกิจมันจะอยู่รอดได้ยังไง เพราะว่า sale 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 กันอยู่นะครับวันนี้น่าสนใจมาดูมุมมองของนักวิเคราะห์2ท่านนะครับได้รับเกียรติจากคอลัมนิสต์บางกอกโพสต์นะครับคุณสงกรานต์กระจ่างเนตรแล้วก็สื่อมวลชนคุณศักดิ์ชัยพุทธิภาคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเซลล์บ่อยๆนี่ดีไหมฮะ
สำหรับ
ในฐานะนักธุรกิจ
สำหรับไม่แน่ถ้าเป็นเซลล์หมายถึงแข่งขันทางเซลล์กันอย่างรุนแรงเนี่ย
อืม
มันไม่ดีสำหรับธุรกิจอยู่แล้ว เพราะว่าบางครั้งพอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยกำไรมันไม่มันหมดกำไรแล้วพูดง่ายๆ
อืม อืม อืม
ตัวที่มันกระทบกระเทือนกับกำไรมากที่สุดเนี่ยคือราคาสินค้า
อืม
ถ้าเป็นราคาสินค้า 1%เนี่ยมักจะกระทบกระเทือนกำไรเนี่ยประมาณ 12-15% เพราะฉะนั้นตัวนี้มันสำคัญมาก
อืม
ตัวแปรตัวนี้สำคัญมากซึ่งจริงๆแล้วบริษัทเนี่ยไม่อยากทำละแต่นักธุรกิจไม่อยากทำแต่พอคู่แข่งขันเนี่ยกับของเราเนี่ยทำอย่างนั้นเนี่ยบางครั้งมันก็จำเป็น
อืม
แต่ว่ามันก็มีทางออกเหมือนกัน
อืม
บางคนก็ไม่ยอม เพราะว่าการลดราคาเนี่ยมันเป็นการแข่งขัน ชิงตลาด ของลูกค้าที่ระดับต่ำสุดพูดง่ายๆ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันเป็นตัวแปรเป็นราคาอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นบริษัทหรือธุรกิจบางธุรกิจเขาบอกว่าเขาไม่ยอมทำแบบนั้น วิธีการแก้ไขที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า price war เนี่ย วิธีที่เขาทำคือเขาบอกเขาไม่ยอมทำแบบนี้ เขาพยายามเพิ่ม
อืม
value แต่ว่าขายให้กับขายราคาเดิมหรือเพิ่ม
ราคาเดิม
value
อืม
repackage อาจจะมีลดแลกแจกแถมบ้าง แต่ว่า add value ให้กับสินค้าของเขาเองเนี่ยเพื่อขายในตลาดบนและตลาดกลาง โดยไม่ลงไปตลาดล่างครับ
แต่ก็ยังเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ก็ยังแข่งอยู่เยอะแสดงว่าบางครั้งบางทีเนี่ยการตั้งราคาเอาไว้สูงๆแล้วไม่ลดแล้วไปเพิ่ม value เนี่ยอาจจะได้บางกลุ่มแต่ว่าในกลุ่ม mass เนี่ยผมเดินไปไหนก็เห็น sale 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 แบบนี้เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์อะไรฮะเงินมันฝืดหรือเงินมันไปอยู่ตรงไหนยังไง
ผมคิดว่ามันก็เป็นประหลอดที่จะชี้วัด
ชี้วัดอะไรไหมฮะ
คุณภาพของระบบเศรษฐกิจ
อืม
ในขณะนั้นเนี่ยนะครับว่าอย่างตอนนี้เราเห็นเซลล์ทั่วโลกไปหมดเนี่ยนะฮะ
อืม
มันอาจจะตอบได้ว่าคุณภาพของชีพจรเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันกำลังแย่
อืม อืม
แล้วทุกคนกำลังกระหายเงินสด การเซลล์
ในขณะที่ผู้บริโภคก็พยายามเก็บเงินสดเอาไว้
ใช่
อืม
คือ ผู้ค้าต้องการเงินสดเข้ามาเป็นกระแสเงินสดหมุนเวียนเสริมสภาพคล่องในธุรกิจ
ครับ
ในขณะที่คนซื้อเนี่ยก็มีความระมัดระวังตัวในการที่จะปล่อยเงินออกจากกระเป๋าของตัวเองนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าเซลล์แล้วเนี่ย
บางทีก็ขายไม่ออกนะ
บางทีเนี่ยใช่ยิ่งเซลล์กันทั้งปีเนี่ยตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเฝือไปเลย นะครับอ่าฮะ
ซึ่งการใช้กลยุทธ์แบบนี้ในระยะกลางถึงระยะยาวก็ไม่ใช่ผลดีก็ไม่สามารถที่จะวัดผลสำเร็จได้เหมือนเดิม
ใช่ ครับแต่ว่ามันเป็นตัวชี้วัดว่าเศรษฐกิจตอนณขณะนั้นเนี่ยแย่
อืม
แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นป้ายเซลล์เนี่ยค่อยๆหายไปสูญพันธุ์ไปนะครับใน
ครับ
อืม
จังหวะที่เศรษฐกิจดีๆเนี่ยก็จะไม่มีใครมาเซลล์เพราะว่าไม่มีความจำเป็นลูกค้าก็มีกำลังซื้อที่จะมาจับจ่ายใช้สอยตามราคาปกติผู้ขายก็ไม่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องที่จะต้องมาระดมเงินเข้ามานะครับ
อืม อืมระยะกลางระยะยาวจะไปอีกนานไหมครับเพราะว่าหลายคนก็มองเรื่องของตอนนี้ทุกๆประเทศก็คืออยู่ในภาวะเงินตึงตัวกันหมดไม่มีใคร
อืม
ครับ
อยากใช้เงินเพราะฉะนั้น วิธีการที่จะสู้ง่ายที่สุดเพื่อเอาเงินสดกลับมาก็คือการทำเซลล์โปรโมชั่นแบบนี้
อืม
ครับถ้าดูเนี่ยอย่างเช่นประเทศอังกฤษเนี่ยก็ประสบปัญหานี้เหมือนกัน
อืม
อืม
ซึ่ง ซูเปอร์ใหญ่ๆ หลักๆ คือ Tesco Asda Sainsbury Morrison เนี่ย
อืม
ก็ต้องสู้กันด้วยราคาพอสมควรต้องไปแข่งขันกับพวก
อืม อืม
1 convenience store แล้วก็พวก discount store
อืม
ต่างๆเนี่ยแล้วก็ online store อีกเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าดีสำหรับผู้บริโภคไหมดีถึงจุดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นตอนนี้แล้วคือว่าปัญหาตอนนี้คือคนเริ่มอาจจะต้องตกงาน
อืม
เพราะว่า
อืมอืมอืม
พวก supply chain ของเขาเนี่ยคือซูเปอร์พวกนี้เขาก็ต้องไปสั่งซื้อจาก supplier ของเขา
อืม
คราวนี้เขาก็ต้องราคาลดราคาที่ซูเปอร์เขาต้องไปกดราคาจาก supplier
อืม
ครับ
supplier พวกนี้เนี่ยสายป่านไม่ยาวพอ
กดมากๆเขาก็ตายนะฮะ
บางครั้งบางใช่ครับตอนนี้เขาประเมินกันอยู่แล้วว่าจาก 1,400 1,500 รายที่เป็นซัพพลายของพวกซูเปอร์พวกนี้แทบจะทั้งหมดได้เริ่มมีปัญหา
สภาพคล่อง
สภาพคล่อง
อืม
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยถ้าเขาประเมินกันดูในอีกปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะเห็นพวกนี้ ปิดธุรกิจปิดกิจการ
ไม่ทำดีกว่า
ไม่ทำดีกว่าก็ได้ซึ่งถ้าพอไม่ทำเกิดอะไรขึ้นคนตกงานครับ
อืม อืมอืม
คนตกงานก็ไม่มีตังค์ซื้อของอีกคือมันกลายเป็น
อืม วนงูกินหางเหรอ
ประวใช่งูกินหางแบบนี้และนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวคือตามทฤษฎีเนี่ย
อืม
price war เนี่ยมันก็ดีสำหรับผู้บริโภคแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมว่ามันเริ่มเป็นงูกินหางมันเริ่มแย่
อืม
ทีนี้เราจะหนีออกจากสภาพแบบนี้ยังไงได้บ้างเพราะว่าตอนนี้ทั่วโลก ก็สู้กันแบบนี้ยังไม่ถึงจุดมันก็ต้องสู้กันแบบนี้ต่อไปเพื่อเอาเงินสดมาอยู่ในมือก่อนทั้งที่รู้ว่าปลายทางคือหายนะทั้งระบบอยู่เหมือนกัน
อืม ครับก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับอย่างที่คุณสงกรานต์บอกคือว่ามันก็เหมือนกับกินตัวกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนใครที่ด้อยที่สุดเนี่ยก็ต้องล้มหายตายจากไปกันก่อนเนี่ยนะครับแต่ว่ากรณีของการที่มีการทำสงครามราคากันเนี่ยแล้วผู้บริโภคเนี่ยก็มักที่จะกระโจนเข้าไปเมื่อเห็นป้ายเซลล์อย่างที่คุณอภิรักษ์พูดเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
จนกระทั่งในแง่ของผู้บริโภคเนี่ยอาจจะลืมคิดไปว่า สินค้าที่เอามาเซลล์เนี่ย มันกำลังจะหมดอายุหรือเปล่าแม้กระทั่งเสื้อผ้าก็ดีรองเท้า
อืม
ของกินเครื่องสำอางเนี่ยลองมีสติอีกสักนิดหนึ่งนะครับดูว่าของพวกนี้
อืม
มันสมเหตุสมผลที่จะซื้อตามราคาสมมติจะเซลล์ 80-90%เนี่ยแต่มันกำลังจะหมดอายุในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย
ของผมนี่ไม่หมดอายุนะแต่เสื้อกับกางเกงที่เซลล์เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยผมยังอยู่ในสต็อกยังใช้ไม่หมดเลย
เออ ครับ
ผมว่าผู้สุภาพสตรีบางคนเป็นนะ
อ่าฮะ ครับ
ว่าแพ้ของเซลล์เนี่ยบางทีของเซลล์ที่กองไว้อยู่เนี่ยพอถึงเวลาจะรื้อมาใส่อีกทีอ้าวเฮ้ยเราเปลี่ยนไซส์ผิดขนาดแล้วก็มีเหมือนกัน
อ่าฮะ ไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะนี่ก็เป็นความเชื่อของพวกเราไงว่า
อืม
บางครั้งเนี่ยไอ้พวก textile เนี่ยมันมีอายุของมันเหมือนกัน
อืม
นะครับ ผ้าเส้นใยต่างๆเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเปื่อยเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยซื้อตุนเอาไว้เยอะๆแล้วเวลาหยิบมาใส่เฮ้ยทำไมมันปริวะขยับนู้นขยับนี่มันปริตามนู้นตามนี้แล้วก็จะบ่นว่าโอ้ยเสื้อผ้ายี่ห้อนี้เฮงซวย
มันมีเปื่อย อืม อืม
แต่ว่าลืมไปว่าเฮ้ยมันก็มีการหมดอายุเหมือนกันสำหรับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันอยู่กันไปชั่วนาตาปีโดยไม่มีวันหมดอายุนะฮะ
ครับครับแต่ว่าในแง่ของการแข่งขันราคาก็มีสินค้าบางประเภทที่ไม่ยอมลงมาแข่งขัน
อ่าฮะ
ถ้าเราพูดถึงสินค้าแบรนด์สูงๆเนี่ยอย่างกระโปรงกระเป๋านี่ก็ไม่ลดราคานะ จะเป็นหลุยส์วิกตองจะเป็นอะไรต่อมิไรเนี่ยนะครับในขณะที่พวกรถหรูอ่ะอย่าง BMW หรือว่าอาจจะเป็น Mercedes เนี่ย อาศัยว่าเพิ่มรุ่นรายละเอียดเพิ่ม option เพิ่มอะไรแต่ราคาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ลงมากนักมันก็ยังมีทางออกอยู่เหมือนกัน
ปกติมันจะเป็นพวกconsumer product
ที่จะเล่นราคา
ที่จะเล่นเรื่องราคา เพราะว่ามันพวกนี้มันเปรียบเทียบราคากันง่ายมาก
อ่าฮะ
อืม
คือเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคได้เปรียบเยอะเพราะว่าก่อนจะซื้ออะไรเนี่ยเขาดูราคาออนไลน์ได้
อินเทอร์เน็ต
อ่า
ว่าที่ไหนขายถูกสุดเขาก็ไปที่นั่น มันก็คือเกิดพฤติกรรมคือต่างคนต่างก็ต้องพยายามจะ
อืม
อืม
ลดราคาตัวเองให้ได้ต่ำสุดณวันนั้นเนี่ยเพื่อดึงลูกค้าเข้ามาเป็นเข้ามาซื้อของพูดง่ายๆ
ครับ อืม
นี่ก็คือเป็นคือในแง่หนึ่งมันก็เป็นปัญหาที่ดี
อืม
แต่ว่ามันก็ส่งผลให้มีสงครามทางการลดราคาเนี่ย
อืม
ส่งผลให้กับกิจการหลายกิจการเนี่ยซึ่งสายป่านไม่ยาวพอเนี่ยเกิดปัญหาสภาพคล่อง อันนี้ก็เป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วง
ครับแต่สินค้าบางกลุ่มที่อาจจะอยู่ในconsumer product แต่สามารถสร้างความแตกต่างเช่นเป็น green บ้างละหรือเป็นออร์แกนิกบ้างละมันก็ยังมีจุดที่สามารถที่จะทำราคาได้เหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำให้เขาอยู่รอดได้หรือเปล่าแต่ราคามันมักจะสูง
อ่าฮะ ใช่ แต่ว่ามันเป็นตลาดเล็กๆอ่าฮะครับอย่างที่คุณพิรักษ์พูดถึงว่าบางทีเนี่ยพวก
อืม
Luxury Goods เนี่ยมันไม่มีการแข่งขันด้านนี้ แต่เขาจะไม่หลีกเลี่ยงการใช้คำว่าเซลล์ไงแต่เขาจะไป
แต่บางแบรนด์เนี่ยเล่นเล่นจนแบรนด์ตัวเองเน่าเลยนะอย่างไม่ใช่คำว่าเน่าดีกว่าอย่างโค้ชในอเมริกาเนี่ย
อ่า ครับ อ่าฮะ
discount เยอะๆจนตัวเองเนี่ยจุดที่เคยยืนอยู่เนี่ยบางทีตาม
ครับ
Kate Spade หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ทันเลยก็มีอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ อ่าฮะแต่บางครั้งเนี่ยเขาก็เลี่ยงด้วยการที่แบบซื้อ3แถม1
เออ อืม
เหมือนกับ buy one get one free อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือหลีกเลี่ยงการใช้คำว่า
อืม
sale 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 มันเลี่ยงไปอย่างนี้แล้วว่าอย่างรถยนต์ตอนในจังหวะแบบเนี้ยก็จะมีการแข่งกันในอีกแบบหนึ่งก็คือเพิ่ม
อืม
option มีนู่นมีนี่มีอะไรต่อมี
อืมอืม
มันก็คือถามว่ามันเป็นสงครามราคาหรือเปล่าก็ใช่เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องถูกคำนวณออกมาเป็นต้นทุนอยู่
แต่เลี่ยงการตั้งราคาใหม่
ใช่
เออ
คือไม่ให้ไปกระทบโครงสร้างราคา
อืมอืม
อืม
แต่ว่ามีการเพิ่มเรื่องของของแถม option นู่นนี่นั่นเพื่อจูงใจให้คนตัดสินใจซื้อ
อืม อืม คือแบรนด์ไทยถ้าจะเล่นอาจจะต้องเล่นในแนวนี้ถ้าจะต้องทำกันจริง
อืม ก็มันก็เป็นกิมมิคที่ผู้บริหารการตลาด
ใน อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยก็ในเมืองไทยก็มีเยอะ
ๆครับ
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหา
อือฮึ
เรื่องสภาพการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยที่เราเห็นในบ้านเรานะฮะ
ครับ
ถ้าดูนะฮะ ภูเก็ตสมมติ
อืม
อืม
พอภูเก็ตโรงแรมลดราคาปั๊บเนี่ย คนรอบข้างต้องลดราคาหมดเลยเพราะว่าพอภูเก็ตลดราคาปั๊บเป็นตลาดใหญ่เนี่ย
อืม
อืม
คนก็เช็คออนไลน์นะว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะภูเก็ตลดราคาไปกันเลยไปภูเก็ตพอภูเก็ตไปเนี่ยก็ดึงตลาดจากกระบี่ดึงไปจาก
อืม กระบี่
อืม
พังงาพวกนี้ก็ลดราคาด้วยเหมือนกันมันก็ต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมันก็เป็นอย่างนี้เหมือน
อื ม
ที่ผมว่าตอนนี้คนทำที่ทำเป็นคนขายสินค้าท่องเที่ยวหรือสินค้าพวกนี้ต้องมอนิเตอร์กันละเอียดมากเลยเพราะว่าถ้าเพื่อนเขาลดทีเนี่ยบางทีมันลดกันชั่วโมง2
กัน ใช่ครับ
ชั่วโมงเรารู้เราต้องรีบรู้เลยเพราะลูกค้ามันสวิชหนีไปเลยฮะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ แล้วอย่าลืมเนี่ยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ 50-60%ของรายได้ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ประมาณ2-3เดือนนะฮะก็เนี่ยฮะพฤศจิกา
ธันวามกรา
ธันวาใช่ไหมฮะตอนช่วงเนี้ย
แล้วมันเลี้ยงทั้งปี
ช่วงหน้าแล้วมันเลี้ยงทั้งปีเพราะฉะนั้น
<laughs> ต้องยอมรับว่ามันเลี้ยงทั้งปี
พอภูเก็ตลดราคาปั๊บดึงตลาดของคนอื่นไปเนี่ยพวกนี้ก็ตกกระจาย
อืม
ตายแล้วเราทำไงดีก็ต้องลดราคาเหมือนกันเพราะว่าตรง3เดือนนี้เนี่ยถ้าหากเราไม่โกยไว้เนี่ย โรงแรมหลายโรงแรมเนี่ยสายป่านไม่พอที่จะ
อืม
ไปใช้กับช่วงหน้าโลซึ่งคนน้อยลงเยอะ
ซึ่งก็เหมือนกับพวกสินค้าในหลาย ๆ ประเทศที่ Thanksgiving Day หรือ Boxing Day
ครับ
ช่วงนั้นทุกเจ้าก็ต้องโกยเงินสดของปีใหม่เข้ามา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องทำเหมือนกันหมดในตลาดต่างประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับท้ายที่สุดเรื่องของสงครามราคากับสิ่งที่เราเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ผมพยายามที่จะย้อนกลับมาที่เมืองไทย
ใช่ ครับ
ธุรกิจไทยเองหรือธุรกิจในมิติต่าง ๆ คุณจะต้องอยู่รอดท่ามกลางคนไม่มีตังค์
อืมฮึ
สงครามราคาลูกค้าเดี๋ยวนี้ brand loyalty ต่ำลงมาฮะน่าจะต่ำลงนะฮะในหลากหลายกลุ่ม แต่ในบางกลุ่มก็คงจะต้องมีอยู่นะครับทำยังไงกันบ้างครับในบ้านเรา
อ่า ครับ โอ้โหก็ต้องคือมันเป็นความท้าทายของผู้บริหารธุรกิจที่จะต้องดูแลต้นทุนของราคาให้ดีอะก็คือว่าโครงสร้างการบริหารจัดการโครงสร้างต้นทุนที่จะต้องเข้มข้นมากขึ้น
ครับ
เพื่อที่จะ ได้มีขีดความสามารถในการแข่งขันด้านราคาทุกรูปแบบ
อืม
นะครับอันนี้ก็ ผมมองไม่เห็นทางอื่นนะ
ผมว่ารัฐบาลต้องเข้ามาอัดฉีด
ครับ
ต้องมาเริ่มมากระจายงบประมาณโดยเฉพาะไอ้เรื่อง
อืม
โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยผมเท่าที่ผมดูเนี่ย
อืม
ถึงเวลาที่มันมีสภาพที่เป็นแบบนี้รัฐบาลต้องเข้ามาดูแลแล้วครับ
อืม
คือมันลดจนหมดแล้วไหมฮะนี่ผมพอดีเพิ่งนึกได้ใกล้หมดเวลาอย่าง
ครับ
Uniqlo เนี่ยก็เคยถูกเปิดเผยจากกลุ่มที่เขาดูเรื่องแรงงานสากลเนี่ยเขาบอกใช้แรงงานในประเทศโลกที่
อ่า ครับ
3 แรงงานเด็กยังไม่เป็นธรรมตอนนี้เขาต้องออกมาขอโทษขอโพยจะมีการเปลี่ยนซัพพลายเออร์เรื่องของ
อืมฮึ อืม
textile ของเขาด้วยซ้ำไปเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าทุกวันนี้มันลดจนไม่รู้จะลดยังไงแล้วหรือเปล่าฮะ
อ่า อืม ครับ
ครับก็ รัฐต้องเข้ามาช่วย
ผมว่าฮะใช่ครับหนีไม่พ้น
คือก็คือมาหล่อเลี้ยงสภาพคล่องให้กับระบบเศรษฐกิจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเงินงบประมาณของรัฐบาลนะตอนนี้รัฐบาลเป็นเจ้ามือรายใหญ่ที่สุด
ใช่ครับ
ที่จะต้องปล่อยเงินลงสู่ระบบ
ปล่อยยังไงให้หมุนได้เยอะรอบที่สุดฮะ
ก็ต้องไป ไปไขก๊อกตามกลไกราชการที่ยังแบบทำเป็นเกียร์ว่างกันอยู่นะฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
อ่าฮะ
อ่ะ
กรมบัญชีกลางเอ่ยสำนักงบเอ่ยแล้วข้าราชการคือกลไกราชการในระบบล่างๆลง
พูดง่ายๆ
นี่เราเศรษฐกิจนะครับเรา
มาเนี่ย
คือ
ไม่ได้การเมืองใช่ไหม
government spending ฮะพูดง่ายๆคือ
อืม
การใช้จ่ายภาครัฐ
government การใช้จ่ายภาครัฐเนี่ย
อืม
government spending เนี่ยเป็นตัวเนี้ยที่ผมคิดว่านักธุรกิจทุกคนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยกำลังจ้องอยู่ว่าเมื่อไหร่เราจะมี
ครับ
government spending อย่างมีประสิทธิภาพ
อืมฮึ
เพราะว่า export กับ tourism
ถูกต้องครับ
มัน ไม่ได้กระตุ้นได้มากจริงๆในช่วงปีนี้
ใช่ครับ ถ้าพูดถึง GDP เนี่ยต้องพึ่ง government spending
จะเพิ่มเงินในระบบได้โดยการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยแหละครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเดี๋ยวไปการเมืองไม่ดีฮะ
ครับ
<laughs> ยังคงปิดท้ายในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าก็ย้ำนะครับว่าการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยแหละคือเป็นตัวหนึ่งที่จะ กระตุ้นเงินหล่อเลี้ยงสำคัญสายเลือดทางเศรษฐกิจได้ดีเพราะว่า ท่องเที่ยวเอ่ยส่งออกเอ่ยเนี่ยมันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ในช่วงนี้นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากกูรูสองท่านนะครับคุณศักดิ์ชัยพุทธิพัฒน์และคุณสงกรานต์กระจ่างเนตรนะครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญทั้งสองท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ